ชื่อวิภาภรณ์ กอจรัญจิตต์ค่ะ หรือเอใจพอแล้วค่ะ เป็นจิตอาสาปัจจุบันยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปไหนไม่ได้ตามที่พ่อบ้านบอกค่ะ ติดเกาะกันสองท่านค่ะ <laughs> แต่ก็ติดเกาะด้วยความเบิกบานนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชังที่ตัวเองพลาดไปฉีดวัคซีน แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนสักทีด้วยค่ะ <laughs> ก็รู้สึกมีความยินดีค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเปิดออกประกาศว่าให้เพิ่มเป็นสามเข็ม สองคนก็คิดว่าจะจะต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งเช่นกันค่ะ <laughs> ค่ะ การบ้านที่วันนี้ที่เอจะส่งอะค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องพุทธชนะทุกข์เช่นกันค่ะ คือเอเกิดสภาวะเปรียบเทียบเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเอค่ะ เหตุการณ์แรกของเอก็คือการที่ได้มาเป็นพิธีกรรายการอาหารพืชจืดสบายค่ะ ในในครั้งนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากการจับพลัดจับผลูนั่นแหละค่ะ อย่างที่เคยเล่าไปแล้วจับพลัดจับผลูจากพิมพ์เอกสารไปไปมาๆอ้าวเป็นไปเป็นพิธีกรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเอก็มีความรู้สึกเหมือนที่เคยบอกว่าบางทีก็มันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทำได้แต่ว่ามันไม่มีฉันทะค่ะ แต่ว่าช่วงระยะเวลาหกเดือนที่ค่ายดำเนินมาเนี่ยค่ะ มันก็มีทั้งอุปสรรคผัสสะกิเลสโอ้ยปลิวว่อนเลยค่ะ ปรุงเหมือนเอปรุงกับข้าวอย่างนั้นเลยค่ะ จนถึงวันหนึ่งที่ เอก็มีมิตรดีแล้วค่ะ ก็มีพี่อีนะคะ แล้วก็มีชุน แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ย ก็คอยขัดเกลากิเลสเอ อธิบายเออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จนถึงวันที่เอวางใจได้ค่ะ พอเอวางใจได้เนี่ย เอไม่มีความรู้สึกทุกข์ในการทำรายการอาหารเลยค่ะ เอก็มีความยินดี คือจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ทำดีก็ได้ไม่ทำ ทำไม่ดีเอก็ไม่ทุกข์ใจ จนมาถึงวันโครงการพุทธชนะทุกข์ค่ะ ตอนที่บอกว่ามีโครงการพุทธชนะทุกข์เนี่ยเอก็มีความยินดีจะเขียนค่ะ เพราะตอนนั้นเอมีความรู้สึกว่าโอ้จะได้ช่วย อาจารย์เข็นกงล้อพระธรรมจักรค่ะ โอ้มีความยินดียังคุยกับชุนกันอยู่เลยค่ะ โอ้เดี๋ยวเราจะไปร่างโครงร่างแล้วนะ เราจะนู้นนี้นั้นก็คุยกันใหญ่เลยนะคะ พอถึงวันตอนนั้นที่ตอนกลางคืนพี่วินัยบอกว่าเออย่าลืมมาช่วยนะ โอ้จังหวะนั้นเลยค่ะ เอก็คิดแวบไปเลยนะคะ แวบเดียวที่เอคิดมาคือโอ้ใครจะมีบุญเท่าเราเนี่ย ได้ชดใช้วิบากเป็นหมู่เลยอะคำว่าชดใช้วิบากเป็นหมู่ของเอคือ ก่อนหน้านี้เอทำงานเล็กๆทำในศูนย์ทำด้วยของตัวเองใช่ไหมคะโตขึ้นมาหน่อยก็ทำในภาคของตัวเองโตมาหน่อยก็ทำรายการอาหารที่ร่วมกับพี่ ไม่กี่ท่านแต่ว่าอยู่คนละภาคแต่นี่อะค่ะเอได้ทำกับทั้งหมู่เลยนะ เอก็ย้อนนึกอ๋อแต่สมัยก่อนน่ะตอนเอทำงานเนี่ยเอก็ทำงานกับคนเป็นร้อยแบบนี้แหละค่ะเป็นหัวหน้างานแล้วก็ ทั้งกดขี่ข่มเหงกดดันทำทุกอย่างเลยค่ะบางครั้งมีคนมาส่งงานเอเอไม่พอใจเอก็ไม่ตรวจ เอตรวจไปเอไม่พอใจเอตำหนิเขาก็ร้องไห้ค่ะ แต่พอวันที่พี่หน่อยพูดปุ๊บอะเอมีความรู้สึกว่าใครมันจะโชคดีเท่าเราเนี่ยได้ใช้วิบากในหมู่คนดีอะแล้วคนเยอะขนาดนี้อะ วันนั้นอะที่เอตอบชุนว่ายินดีค่ะเอยินดีอย่างที่เอพูดจริงๆด้วยนะคะเอมีความรู้สึกว่าว้ามาเลยคราวนี้ฉันพร้อม แล้วทุกครั้งที่มีการประชุมหรือทุกครั้งที่ต้องคิดงานนะคะมันก็มีภาษานั่นแหละค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่พี่น้องกลุ่มน้อยแล้วใช่ไหมมันเป็นพี่น้องกลุ่มเบ้อเร่อเลย <laughs> กลุ่มที่เอก็ไม่ได้รู้จักมักจีไม่ได้รู้จักคบคุณเลยแต่ทุกคนก็มาให้ความร่วมมือบางคนก็ไม่ร่วมมือบางคนก็ร่วมมือบางคนก็ไม่สนใจแต่เอไม่มีความทุกข์เลยนะคะเอมีความสนุกทุกวันเลยค่ะอ้าววันนี้มีปัญหาเรื่องนี้อ้าวเสนอไปเลยอ้าวเพื่อนไม่เอาเอาไม่เอาไม่เป็นไรเอไม่มีความทุกข์ในในส่วนตรงนี้เลยค่ะเอก็ตรวจใจตัวเองค่ะเอแล้วฉันมีความอยากไหมแบบว่ายึดไหมไอ้ฉันโอ้โหได้ทำแบบนี้ฉันโด่งดังฉันเดือดเลยเอก็ไม่ยึดนะเพราะเอมีความรู้สึกว่าเอเป็นลูกหนี้มีลูกมีเจ้าหนี้เอตั้งหลายร้อยคนมันไม่มีตรงไหนให้เอเห็นว่ามันทุกข์เลยค่ะก็จากตรงนี้ไปเมื่อออกมาพูดเรื่องนี้แล้วถ้าเอทำพุทธชนะทุกข์และเอทุกข์ตรงไหนบอกเลยนะคะรีบบอกเอเลยนะคะเพราะเอจะได้จำได้ว่าอ๋ออ๋อนี่นี่ฉันลูกหนี้นะฉันลูกหนี้ค่ะก็เรื่องของเอก็เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับเอค่ะ อนุโมทนากับเอกับชุนในเรื่องของการทำการเขียนพุทธชนะทุกข์นะคะแล้วก็ร่วมกับพี่น้องที่หลักๆเนี่ยเหมือนเป็นเป็นหน่วยด่านหน้าหน่วย ทะลุทะลวงเป็นผู้เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นทีมพี่น้องสวนป่านาบุญสามนะคะแต่ด้วย องค์ประกอบที่เราได้คุยกันแล้วก็ได้เห็นจริงๆมันจะเริ่มมาจากฉันทะของของพี่น้องเราก่อนนะคะอย่างชุนกับเอก็จะมีมีเห็นเราเห็นฉันทะในนั้นแล้วก็รู้ว่าเอมีความรู้พื้นฐานของปริญญาตรีเอเรียนมาวารสารศาสตร์นะคะ
อ๋อเอเรียน
ใช่ไหมเอเรียนอะไรนะที่พี่เข้าใจว่าเอเรียนด้านนี้นะ
เอเรียนปริญญาตรีเอเรียนเอกภาษาอังกฤษค่ะปริญญาโทเอเรียนวารสารศาสตร์ค่ะ เอกวิชาที่เรียนก็คือการจัดการสื่อสารกับชุมชนค่ะ
อืม ค่ะนั่นแหละพี่มีความคิดว่านี่แหละเป็นผู้ที่จะมาช่วยกันแล้วเพราะว่าเริ่มต้นด้วยด้วยฉันทะของของเราที่เห็นนะคะแล้ว พอพี่น้องเรามาร่วมกันทำนะคะไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือพี่น้องที่ทีมนำของพี่น้องสวนป่านาบุญสองนะคะที่ ถือว่าเป็น เป็นผู้ที่เอาภาระที่จะ สร้างองค์ประกอบรวมหมู่รวมกลุ่มนะคะซึ่งการเคลื่อนทัพน่ะยังไงก็ต้องมี ทีมที่นำหน้าไปก่อนเป็นเชิงของถ้าทางโลกก็เรียกว่าบริหารโครงการนะคะพี่ถึงได้ใช้คำว่าเออมีทีมบริหารโครงการของเราพี่น้องที่ พร้อมก่อนก็มาร่วมกันก่อนนะคะแล้ว ก็จะเป็นหลักไว้และพี่น้องที่ พร้อมที่จะตามมาก็ตามมานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีพี่น้องเราที่ตั้งหลักเป็นทีมนำให้พวกเราแล้วนะคะก็มาช่วยช่วยกันนะคะเพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมประโยชน์ท่านเป็นหลักนะคะจริงๆนะคือประโยชน์ตนคือประโยชน์ของพวกเรานี่แหละค่ะคนที่เขียนออกมาอย่างน้อยประวัติของเรานะคะครอบครัวของเราก็จะได้มา อ่านที่เราเขียนไว้นะถ้าผ่านไปแล้วไม่มีเราอยู่ในโลกแล้วเนี่ยท่านก็จะได้มาอ่านต่อเนื่องไปแบบส่งต่อถึงลูกหลานได้เลยนะคะนี่เฉพาะกลุ่มเรานะหมายถึงเครือญาตินี่ก็ได้แล้วทีนี้เรายังเป็นงานของโลกด้วยค่ะที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้ก็คืองานของโลกที่เราจะส่งต่อไว้นะคะด้วยจิตวิญญาณหนึ่งของพวกเราที่พากันลดกิเลสมาถึงตอนนี้แล้วประสบการณ์เหล่านี้ก็ไม่ได้สูญสลายไปกับพวกเราก็จะถูกบันทึกไว้นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ฝากพี่น้องทุกท่านนะคะพี่อีทก็มาส่งการบ้านให้เราเห็นแล้วว่านับหนึ่งแล้วนะพี่อีทได้หนึ่งเรื่องแล้วอ๋อพี่น้องท่านใดยังไม่ได้นับก็มาเริ่มได้นะคะพี่นิดหน่อยก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเขียนค่ะยังไม่ได้หนึ่งเรื่องเท่าพี่อีทเลยนะคะแต่คิดอยู่ตลอดเลยว่าเราจะเราจะ ร่วมกิจกรรมนี้กับพี่น้องแล้วก็รู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่ามากที่สุดนะคะที่จะต้องทำพี่น้องท่านใดที่จัดองค์ประกอบตัวเองพร้อมแล้วนะคะที่จะมาร่วมกันเขียนก็เชิญได้เลยนะคะค่ะเอาที่เราสบายใจแล้วเราก็จับจับดูแบบพี่น้องเราตรวจกันตอนนี้ค่ะว่าองค์ประกอบที่ไม่พร้อมเนี่ย จิตวิญญาณพุทธะไม่พร้อมด้วยองค์ประกอบความจำเป็นอื่นๆหรือว่ากิเลสยังไม่พร้อมให้การสนับสนุนนะคะ ถ้าเป็นกิเลสนะคะอ๋อนี่เป็นจังหวะเลยเราจะไม่สามารถชนะทุกข์ได้หรอกถ้าเรายัง ไม่ใช่พุทธะ เรายังไปเชื่อฟังกิเลสอยู่นะคะเรามาเชื่อฟังพุทธะแล้วเราจะชนะทุกข์ตามหัวข้อเรื่องนี้เลยค่ะค่ะวันนี้น่าจะได้พลังในการที่จะมาทำการบ้านพุทธชนะทุกข์นะคะนี่คืองานงานการส่งต่อจิตวิญญาณที่มีคุณค่าและผาสุกที่เราทำได้เนี่ยผ่านตัวหนังสือไปสู่ชนรุ่นหลังต่อๆไปนะคะค่ะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ค่ะเพื่อมวลมนุษยชาติเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะในประเทศเรานะคะสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นี่นะคะจะถูกเผยแพร่ไปสู่มวลมนุษยชาติโดยโครงการเองด้วยและก็โดยความเป็นจริงด้วยค่ะสิ่งดีๆที่จารึกไว้ในโลกนี้จะมีพลังแผ่ออกไปช่วยคนทั้งโลกได้ค่ะค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ อนุโมทนากับชุนกับเอด้วยค่ะ กับพี่อีทด้วยค่ะ ที่มาส่งการบ้านประเด็นนี้ในวันนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
อืม
อนุโมทนากับเอด้วยนะคะ ก็เห็นว่าเอได้รับอานิสงส์ใหญ่มากเลยนะคะ รู้สึกว่าจะชนะทุกข์ไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> เห็นเอส่งการบ้านด้วยความเบิกบานนะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็อนุโมทนาด้วยนะคะ เป็นพลังมากๆเลยค่ะ พี่อ่อนก็เริ่มเขียนอยู่นะคะ <laughs> เริ่มเขียนอยู่อยู่สองสามเรื่องแต่ว่ายังไม่จบสักเรื่องค่ะ แต่ว่าก็ส่งไปแล้วนะคะ สองเรื่องค่ะ คือมันมีเรื่องเยอะค่ะ บางทีเรียงยังไม่ถูกค่ะ แต่เดี๋ยวจะหาตอนจบค่ะ คือมันมีตอนเริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้หาตอนจบค่ะ ก็อนุโมทนาค่ะเอสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แถมอีกนิดนึงนะคะ นี่คือการบ้านของการเรียนอริยปัญญาตรีที่จะมาเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะจบการศึกษาอริยปัญญาตรีโทเอกด้วยนะคะค่ะ ตอนนี้เราอาจจะขยายไปทุกหลักสูตรก็ได้นะคะ เพราะว่าเรารู้ว่ามีประโยชน์และสิ่งที่มีประโยชน์นะถ้าพี่น้องมีองค์ประกอบให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทำแล้วพี่น้องก็จะได้ได้ทำแล้วก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ค่ะ ค่ะอนุโมทนาอีกครั้งค่ะ